ไปทางนี้เจ็ดไม่ได้ไปทางนู้นเนาะ
ไปทางนี้
เราไปทางนี้ไปทางนู้น
ถ่ายวิดีโอถอดแมสออกมาเนี่ย
ถ่ายวิดีโอนะโอ้เยี่ยม
หาอย่างนี้หาอย่างนี้
ป้องกันโควิด
อะไรนี่เนี่ยพุน้ำร้อนโมแมนน้ำพุร้อนเนี่ย
น้ำร้อน
คือภาษามาจากภาษาเราใช่ไหมพุน้ำร้อน
ใช่ครับ
ถ้าเป็นภาษากลางๆหน่อยน้ำพุร้อน
น้ำร้อน
ยอดสุดยอด เชิญชวนหน่อยเชิญชวนหน่อย เชิญชวน
ช่วย
ถ่ายวิดีโอเชิญชวนพี่ดูคณะผู้ รับการ
เป็นไกด์
ยังไม่เห็นเลย
ให้น้องทวีพูด
เราต้องให้เจ้าของสถานที่เนาะ
พี่พูดหน่อยพี่พูดข้อมูลตอนนี้
ได้ครับได้ครับ ก็สำหรับสถานที่ท่องเที่ยวของอำเภอหนองหญ้าปล้องนะครับ ก็จะมี พุน้ำร้อนนะครับถ้าคนไม่เคยมาอาจจะเข้าใจว่าเป็นน้ำพุร้อน แต่ว่าที่นี่เรียกว่าพุน้ำร้อนนะครับ ก็จะเป็นน้ำที่ผุดขึ้นมาตามธรรมชาติแล้วก็มีอุณหภูมิสูงนะครับ สามารถแช่เท้าได้นะครับแล้วก็ดีต่อสุขภาพนะครับเป็น ธรรมชาติบำบัดอย่างหนึ่งนะครับ ก็แนะนำให้มาท่องเที่ยวกันนะครับ
โอเค เอาพี่เด็กนะ ครับเยี่ยมเลยครับ เอาจ่ายตังค์ก่อนจ่ายตังค์ก่อน
หยอดตู้หยอดตู้
หยอด
20
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เท่าไหร่
ไม่เป็นไรแค่เท้า
นี่เอามาหยอดนี่มาหยอดนี่
หยอดนี่หยอดนี่อันนี้ค่าแช่เท้า
นี่ค่าแช่เท้า
เอาพอดีคนละ10
ใครใช้มากกว่าก็ได้
20 บาท20 บาท
ผมให้40เลย อันนี้ให้เชิญพี่ดีเด็กไปแล้วนะครับ
20 บาท20 บาท
ควรนั่งระยะห่าง
แต่ว่ามันร้อนเลยนิดหน่อยเนาะ แช่ตรงนี้ได้เลย
โอ้ สบายมาก
แต่น้ำใสเนาะพี่น้ำใสครับน้ำใส
นั่งเลยไหมนี่
แนะนำครับแนะนำอ้าวว้าว
อุณหภูมิประมาณ
แนวรอยแยก
20
อันนี้เรานั่งจุ่มเลยใช่ไหมครับ
เป็นน้ำ
ไปจุ่มเลยเนาะจุ่มเลยเนาะ
เป็นน้ำ
นั่ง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 ครับนั่งครับนั่ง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 ถอดเกิบ
ท่านมาบ่อยไหม
ไม่ค่อยได้
แสดงว่าเรามาก่อนเพื่อนนั่นนี่
นั่ง
แช่ก่อน
เลื่อนลมเดินดี
น่าจะมาวันนี้นะ
ไม่ได้ติดเยอะ
เลย
แล้วก็ให้คนไปเลย
เป็นผู้ใจดีหลาย หน้าตาก็รอ
กับน้ำพุร้อนที่
สุดยอดครับสุดยอด
อำเภอหนองหญ้าปล้อง จังหวัดเพชรบุรีครับคณะผู้ศึกษาดูงานและคณะผู้รับการพัฒนา ก่อนดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา นะครับกลุ่ม P15 ครับวันนี้พวกเราโบกมือหน่อยครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวแช่ไปแล้วมันจะชินไปเองได้ มันจะชินไปเองอันนี้เป็นอุณหภูมิธรรมชาติเลยใช่ไหมคะโอ้ แล้วก็ชินไปเอง เยี่ยมมากค่ะเยี่ยมมาก เยี่ยมมากแต่ยังลงไม่ได้ หวังดีด้วยหวังร้อยเนี่ย ได้
มัน แล้วก็ตีลูกโป่ง
30ลูกโป่งเลย30ผู้ชายเขาหันหน้าเข้าหากัน
กล่องไอ้ไก่เนี่ย
โอเคเอาถ่ายรูปถ่ายรูปขาก็หมายเลขหนึ่งเรียกมาเลยตามผู้ประกวดนางงามใช่ใช่
เอามเหสีมาด้วย ทีนี้ก็มเหสีนี่เกิดท้องแก่
ระวังระวังล้ม
ตรงนี้มันกันดารมาก กันดารมากไม่มีน้ำ ก็จะอาจจะ คลอดบุตรคลอดลูกอ่ะ แกก็เลยขออธิษฐานตรงนี้ขอให้มีน้ำร้อน น้ำร้อนน้ำเย็นน้ำอุ่นมี3 บ่อตอนเนี้ย แต่ว่าพอตอนมาเขาก็ขุดเป็นบ่อรวม
ครับ
น้ำเย็นน้ำอุ่นก็หมดละ
รวมกันหมดเลยทีนี้
ครับ ก็เขาเล่ามาแค่นี้ แล้วแต่ว่าสมัยก่อนนี่เขาไปเจอเสาบ้านอยู่แถวนี้ เสาไม้แก่นนะ แต่ผมก็เล่าต่อเขาไปเจอเพราะว่าคนเก่าๆก็ไม่มีแล้ว เหลือแล้วรุ่นผมนี่แหละ ที่สืบต่อมา จะจริงไม่จริงผมก็รับรองไม่ได้
แล้วแต่ก่อนเดิมทีเป็นบ่อเนี่ยไม่มีหินอย่างนี้ถูกไหมครับมันเป็นบ่อ
ก็เป็นบ่อธรรมดาบ่อน้ำผุดขึ้นธรรมดาครับ
ผุดขึ้นธรรมดา
ครับครับ
เป็นอ่างธรรมแอ่งธรรมชาติ
เป็นบ่อธรรมดาแล้วก็ คนแถวนี้ที่เขาศรัทธาละแวกใกล้เคียงไงนะ
ครับ
เขาก็จะเดินทางมาคนนั้น ในป่านี่แหละ เป็นทางเดินมา
ครับผมแล้วโทษทีครับไอ้น้ำเนี่ยดื่มได้ไหมครับ
ดื่มได้ครับ
ดื่มได้
เขามาสำรวจแล้ว กำมะถัน 0.2
กำมะถัน 0.2
สามารถดื่มได้
ครับผม
แล้วก็สำรวจว่าเขาบอกว่าลึกลงไปประมาณ 3,000 เมตร
บ่อนี้นะครับที่ตาน้ำผุดขึ้นมาเนี่ย
ครับผม
ตามน้ำตาน้ำอยู่
ก็ ออกนาทีละ500 ลิตร ที่เขามาวิจัยนะ
นาทีละ500 ลิตร
ครับผม
และเคยมีแห้งไหมครับ
ไม่แห้งครับ
ไม่แห้ง
ครับ ก็น้ำนี่ไปใช้หมู่บ้านเนี่ยแป๊บสีฟ้าเนี่ย เป็นประปาหมู่บ้าน
เอานี่มาจากไหนครับน้ำนี้แหละ
ต่อตรงนี้ครับ
อ๋อต่อที่ให้ไปใช้ในหมู่บ้านด้วย
ครับผม
คุณตาบอกว่าน้ำนี้ต่อไปใช้ในหมู่บ้านด้วยนะฮะที่ท่อด้านซ้ายมือท่านนี้นะครับ
เป็นเขาเรียกว่า
เขาไม่ได้ต่อจากตรงนี้
ปลาภูเขา
ประปาหมู่บ้านเนาะ
คือไม่ต้องดูด
ไม่น้ำมันหมด
น้ำไม่มีแห้งไม่มีแห้ง
ไม่มีแห้ง
ใช่คือฝรั่งคาเรือน
ครับผม
ก็ดีนะ
ต่อมิเตอร์น้ำเนี่ยปล่อยแค่
คือไปเนี่ยไม่ต้องไปกองอะไรแล้ว ใช้ได้เลยใช่ไหมครับ
ได้เลยครับ
ผ่านจะ
แต่ว่าทุกวันนี้มีโรงกรองแล้ว
ไม่มีเชื้อโรคแล้ว
มีโรงกรองแล้วก็ได้อย.ด้วย
ครับผม
อ๋อพอทำเป็นน้ำ
จำหน่ายแล้ว
ใช่ใช่
แพ็คละ60 บาท
ต้องวางบน
ที่นี่เกิดแผ่นดินไหวบ่อย
ไม่มีครับผมไม่เคยมีข่าวว่าแผ่นดินไหว แต่ ทางวิทยาศาสตร์เขาว่าสมัยผมเป็นผู้ใหญ่นะ ผมอยู่ชายแดนอันตรายมาก เพราะในเรื่องของ เชื้อโรค เพราะว่ามันจะมาจากเขตราชบุรีเมืองกาญ
ใช่ครับใช่ใช่
อาจจะแผ่นดินเกิดแผ่นดินถล่มได้อะไรแบบนี้ ก็ ผมเล่าได้แค่นี้ ครับ
มีมานานแล้วโอเคครับขอบคุณมากครับ
ดึกดำบรรพ์แล้วครับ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  อันนี้ก็หลาน
คราหนึ่งนั้นฉันไปเที่ยวเพชรบุรี ได้เที่ยวชมประเพณีข้าวห่อเขามีที่หนองหญ้าปล้อง เป็นห่อข้าวเหนียวใบไผ่เรียวเล็กแหลมรับรอง กะเรียงสาวหนองหญ้าปล้องเขาจัดรับรองเดือนเก้าทุกปี เยอบาเสนอว่าฉันรักเธอด้วยความจริงใจ ไม่ว่ากะเรียงหรือไทยก็รักกันได้จริงไหมคนดี เยอบาเสนอว่าฉันรักเธอจึงมาถึงนี้ โอ้สาวชาวเพชรบุรีโปรดรับรักพี่ที่เอ่ยวาจา เที่ยวฮันนีมูนและไปทำบุญร่วมใจ ไหว้พระวัดวังผู้ใสเที่ยวเขาบันไดชื่นในอุรา เที่ยวพุน้ำร้อนได้นอนแม่กระดังลา น้ำตกใกล้แดนพม่าทิวทัศน์โสภาป่าอุทยาน เดือนเก้าปีนี้เขามีข้าวห่อกันไหมถึงพี่จะอยู่แสนไกลคิดถึงสามวัยเคยร่วมสาบานอย่างน้ำกลัดเนื้อไม่เคยเบื่อข้าวห่อตาหวานอย่างน้ำกลัดใต้หนองครานสาวแก่งกระจานพี่ยังไม่ ลืม เที่ยวฮันนีมูนและไปทำบุญร่วมใจไหว้พระวัดวังผู้ไซเที่ยวเขาบันไดชื่นในอุรา เที่ยวพุน้ำร้อนได้นอนแม่กระดังลา น้ำตกใกล้แดนพม่าทิวทัศน์โสภาป่าอุทยาน เดือนเก้าปีนี้เขามีข้าวห่อกันไหมถึงพี่จะอยู่แสนไกลคิดถึงสามวัยเคยร่วมสาบานอย่างน้ำกลัดเนื้อไม่เคยเบื่อข้าวห่อตาหวานอย่างน้ำกลัดใต้หนองครานสาวแก่งกระจานพี่ยังไม่ ลืม